สวนพ่อใหญ่มาหกแท้ โอ้ย ยุงกัดหลาย พ่อใหญ่เฮ็ดอิหยังก้มๆเงยๆอยู่น่ะ
อ๋อเห็ดปวกไก่น้อย คืองามแท้วะพอดีอู โอ้ โอ้ยุงลาย หมอเพิ่นประกาศ เขาสิมาฉีดยุงลาย ระวังแน่เด้อ
เฮ็ดหยังวะ
แนวใส่ก็บ่ได้เอามา โอ้ยพอดีอูแล้วซ้ำนี่
โอ้พ่อใหญ่ เฮ็ดปีสังอันนั้นน่ะ เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
ขี่อยู่ไม่ใหญ่อย่ามานี่
พี่ รอบก่อนเราก็เว้าแนวนี้ เลาพ้อเห็ดแท้ๆเพราะว่ารอบก่อนเลาว่าเลาขี้พัดได้เห็ด พ่อใหญ่
อ้าวบอกว่าจะย่างมาไม่ใหญ่อันนี้
ป๊อ ตัวอีกแล้วเนาะ
<laughs> เก็บเห็ดแม่ใหญ่โว้ยว่าขี่อยู่กันยังบ่เชื่ออยู่
เห็ดปวกไก่น้อย
เออหากินยากคือหยังนี่
งามคักเนาะพ่อใหญ่
ว้าย งามคือข่อยเด้
โอ้คัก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 พุ่นน่ะ
บ่ต้องยุ่งกับหลาย
เป็นตาอ๋อคักเนาะ
แม่น
แนวไฟเจ้าก็บ่มีเนาะพ่อใหญ่
บ่มีเลยบ่ได้เอามากรีด้ยางก็เลยเห็น
โอ ยตาหน่ายคักเนาะโอ้ฮักเก็บได้บ่ นี่นะนี่นะเขาว่าใส่กระตาข่อยนี่มันจังคือข่อยว่า มันจังบ่แตกบ่นี่เนาะ เดี๋ยวข่อยสิหิวไปหานะว่ามัน
เจ้ามาแต่สิใด
โอ้ยมาแต่ตลาด
มาแต่ตลาด
เออไปตลาด
บัดย่างบูป่าบูดงมาบ่
เออแหละอ่ะเก็บเก็บเก็บ ใส่ใส่ใส่ เฮ้ย ตัวหมูขี้ พ่อใหญ่ เห็ดมันคือมีกลิ่นเหม็นเหม็นหึ
ฮะ
เจ้าโตดบ่
ตากล้องรถตัว
โอ้ยเหม็นเด้ เห็ดเน่าแล้ว
ตากล้องแล้วปวดขี้
อดเอาเด้อตากล้องเอ้ยเก็บเห็ดก่อน พี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย เดี๋ยวเราไปแกงไปอูกินอูเอาเนาะ
ข่อยสิได้กินน้ำเจ้าอยู่บ่ล่ะ
ว้า สิได้กินอยู่ดอก ไปบอกเจ้าตัวข่อยเนาะ
โอ้แม่ใหญ่ แสดงว่ามุกนี่ข่อยใช้บ่ได้ผลเจ้าบ่
โอ้ยรอบก่อนเจ้ากระตัวข่อยเฮ้ย หมู่นี่ก็มีพ่อใหญ่
โอ้
เก็บเก็บ เดี๋ยวสิไปอู้ให้กิน
มาได้จังหวะขนาดเนาะแม่ใหญ่
โอ้ยนี่เด้
ว้าได้หลายอยู่เด้ล่ะ
เออพ่ออูอยู่เด้
โอ้ กระสั้นกระเซ็ดข่อยแล้วเจ้าบ่ย่างมา
ว้า
แสดงว่าแผนนี่บ่ได้ผลสำหรับเจ้าเนาะ โอ
มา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 งัดใหม่
้ อ๋อ
เห็ดปวกน้อยๆเต็มจุบุจุบิอยู่
เห็ดปวกไก่น้อย
นี่เออปวกกัด
ทับเห็ด
เสือมันยังอยู่เนาะ มันก็กัด เลย นี่ โอ้ เหมือนเห็ดเข็มทองเลยนะ
โอเค มีแต่ดอกงามๆแท้ น้อยก็น้อยโพดจำเฮ็ดเข็ม
เลย นี่